เอาแล้ว คดีจะพลิกไหม สื่อเกาหลีแฉคิมแซรนแต่งงานลับๆ ช่วงมกราคม สองพันยี่สิบห้า จริงหรือไม่ รายการเล่าข่าวดาราวันนี้ทักทายและสวัสดีคุณผู้ชม ข่าวลือสะเทือนวงการบันเทิงเกาหลี นักข่าวชื่อดัง อีจินโฮ ออกมาปล่อยคลิปวิดีโอเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันยี่สิบห้า โดยอ้างว่าคิมแซรนซุกซ่อนเรื่องการแต่งงานไว้ อีจินโฮชี้ไปที่ภาพถ่ายปริศนาที่คิมแซรนโพสต์ในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นภาพที่ดูเหมือนภาพถ่ายงานแต่งงานกับชายหนุ่มลึกลับ พร้อมแคปชั่นสั้นๆว่าแต่งงาน ภาพดังกล่าวค่ะถูกลบอย่างรวดเร็วและตัวแทนของเธออ้างว่าเป็นเพียงภาพถ่ายจากเพื่อน แต่อีจินโฮกลับอ้างว่าคิมแซรนมีแผนที่จะย้ายไปนิวยอร์กกับสามีของเธอ เพื่อเริ่มต้นชีวิตแต่งงาน เขาปฏิเสธข่าวลือที่ว่าคิมซูฮยอนบังคับให้เธอลบ และสื่อสารผ่านเทเลแกรม โดยยืนยันว่าสาเหตุมาจากแฟนหนุ่มคนใหม่ของเธอ นอกจากนี้ อีจินโฮยังตอบโต้ข้อกล่าวหาที่ว่าวิดีโอของเขาเป็นสาเหตุการเสียชีวิตของเธอ โดยยืนยันว่าเธออยู่ในสหรัฐอเมริกาในขณะนั้น ก่อนหน้านี้ค่ะ สื่อดังอ้างว่าตามที่คิมเซรนบอกกับครอบครัวของเธอ คิมซูฮยอนบอกให้เธอเปลี่ยนโทรศัพท์ ลบ คายคาวทอล์ก และสื่อสารผ่านเทเลแกรม อีจินโฮกล่าวว่าครอบครัวผู้เสียชีวิตได้หยิบยกประเด็นสำคัญเกี่ยวกับอดีตแฟนหนุ่มของเธอ คิมซูฮยอนเมื่อสี่ปีก่อน แต่ในความเป็นจริง คิมแซรนแต่งงานกับชายคนอื่น และใช้ชีวิตแต่งงานใหม่ของเธอ การตรวจสอบข้อเท็จจริงยืนยันว่าในช่วงเวลาวิดีโอของฉันเกี่ยวกับเธอถูกเผยแพร่ คิมแซรนอยู่ในสหรัฐอเมริกากับสามีของเธอ ประเด็นนี้ยังคงเป็นที่ถกเถียงและรอการยืนยันจากทั้งสองฝ่าย